ปฏิโท พี่น้องเอ้ยเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ครับ
เห็ดปวกใหญ่
ปวกไงพี่น้อง
เห็ดปวกไงเห็ดปวกไงครับเห็ดปวกไงเช้านี้สิไปเก็บเห็ดครับนี่กำลังเตรียมสิ่งเตรียมของครับเอาถุงผ้าครับเอา ยากันยุงครับเอามีดนะครับเอาสิ่งที่จำเป็นไปนำครับ เขามาชมเราถูกใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับ ไปชมคลิปน้ำกันเลยครับ ย่างเข้ามาในป่าครับเริ่มเลยครับพี่น้องเห็ดเพิงเขาครับนี่เป็นจุ่มดอกสวยๆงามๆครับ ต่อมานี่ก็เป็นเห็ด ระโงกเหลืองครับ สันซ่อนบ่ครับสันซ่อนบ่พุ่นนะครับเพิ่งดู ยังเล็กๆอยู่เลยครับ
เก็บเก็บ
เห็ดระโงกเหลืองเฮา เริ่มออกแล้วครับเริ่มออกแล้วว่าว่าจะเป็นเห็ดระโงกเหลืองครับเห็ดปวกไงนะครับ แล้วก็เห็ดเพิงหวานนะครับ
เห็ดละโงกพี่น้องเห็ดละโงก
เห็ดเพิงเข้าบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องเห็นบ่
อืมใช่
โอ้ยสันซ่อนครับสันซ่อนแนวด้วยพี่น้องคน
เห็ดปวกมาเบิ่งเห็ดปวกพี่น้อง
โอ้โหเห็ดปวกใหญ่บัด
เห็ดปวกไงพี่น้อง มันก็บอก เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกพูดอะ ขาไงนี่พี่น้อง
นี่ดอกหนึ่ง
เห็ดปวก
ไปหามูลกันเด้อ
เอาไป
โอ้ย เห็ดปวกยังตัวนี้ไหม
เห็ดปวกไง
เห็ดปวกไง ไงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวันนี้ว่าแม่นปวกกีกขึ้นมา
อืมร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห จังจากออกจากป่ามาแล้วครับ ใหญ่เลย